สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พร้อมและพร้อมและวันนี้ต้องโละครีมกันแดดออกให้หมดเลย สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศแม่ค้าบีกมลาสนะคะถึงเวลาเปลี่ยนสินค้าแล้วค่ะด้านหลังนี่คือเป็นครีมกันแดดใช่ไหมคะดีนะที่เรามีสำรองร่มเอาไว้ร่มเสื้อกันฝนต้องมาแล้วค่ะเพราะว่าไทยเราใกล้เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะโดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศนับถอยหลังเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ 15 พฤษภาคมนี้ค่ะโดยช่วงเดือนมิถุนายนถึงกลางกรกฎาคมอาจจะเกิดฝนทิ้งช่วงในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางก่อนจะตกหนักขึ้นในช่วงสิงหาคมถึงตุลาคมมีความเสี่ยงต่อการเกิดพายุหมุนเขตร้อนที่อาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งกันได้นะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ฝนจะตกมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวแม่ค้าคนสวยพาไปดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะพรุ่งนี้ภาคเหนือฝนตกได้ 40% ของพื้นที่ค่ะอาจจะตกได้ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากลำปางกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก 60% ของพื้นที่ตกหนักที่มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางฝนตก 60% ของพื้นที่ค่ะตกหนักที่สระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามภาคตะวันออกฝนตก 70% ของพื้นที่ตกหนักครอบคลุมทั่วทั้งภูมิภาคทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตก 70% ของพื้นที่ตกหนักที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ทะเลทั้งสองฝั่งบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก 70% ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งอากาศไม่ร้อนมากค่ะอุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศานะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะร้านนี้อัปเดตสินค้าตลอดทันท่วงทีกับทุกสภาพอากาศอย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ดิฉันขอไปเคลียร์ของก่อนครีมกันแดดนี้เก็บเลยนะคะร่มต้องมาแล้วอุ้ยดีนะที่ร่มมีขายอยู่ยังไงก็มาช้อปปิ้งที่ร้านกันได้นะคะลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยดีนะเนี่ยเรามีร่มเอาไว้ไม่ต้องห่วงมีหลากหลายสีเลยนะคุณลูกค้าจองกันไว้ได้เลยนะคะได้ใช้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ